สวัสดีค่ะครูโมจินะคะ กลับมาพบกันใน อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เทคนิคที่ครูโมจิเนี่ยได้บอกไปในครั้งที่แล้วน้องๆได้นำไปใช้หรือเปล่าคะ และอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยครูโมจิก็จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเพิ่มความจำด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก็แค่จดโน้ตนั่นเอง ซึ่งการจดโน้ตเนี่ยที่เราเขียนลงไปนะคะ จะทำให้เกิดการกระตุ้นของสมอง ให้เกิดการกระทำซ้ำๆแล้วน้องก็จะจำได้เองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคที่ครูบอกไปมันง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้แล้วก็กลับไปทบทวน หลังจากที่บ้านครูปู้ได้มอบความรู้ให้น้องๆ โดยการตะลุยโจทย์ข้อสอบแล้ว อย่าลืมนำไปใช้นะคะ
โอเค กลับมาเจอกับครูเต้ยใน อี พี ที่ สิบเจ็ด วันนี้ครูเต้ยจะมาสอนเรื่องของ verb ช่องที่ หนึ่ง อ่ะดูโจทย์เลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ข้อที่ หนึ่ง which word is present form present form ก็คือรูปของปัจจุบันลูก เออ ครูอธิบายเพิ่มนิดเดียว verb ในจริงๆมี สาม ช่อง verb หนึ่ง verb สอง verb สาม แต่วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ verb ช่องที่ หนึ่ง ซึ่งจะเป็นในรูปของปจบหรือปัจจุบัน อ่า ดูลูกข้อที่ หนึ่ง พิจารณากันดูข้อหนึ่งนะ ate ate เป็น verb ate เป็น verb ช่องที่ สอง แปลว่ากิน verb หนึ่งของกินก็คือมันมาจาก eat อ่า ยังไม่ถูกต้อง ran ran แปลว่าวิ่งเนาะ ก็จะเป็น verb ช่องที่ สอง มันมาจากคำว่า run ที่เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ก็ยังไม่ใช่ buy เฮ้ย เจอเลย เจอเลย buy ลูก buy buy แปลว่า แปลว่าจับในภาษาอีสานแปลว่าซูน ไม่ใช่ลูกนะ แปลว่าซื้อลูก buy ตรงนี้แปลว่าซื้อ เขามีลักษณะเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง อยู่แล้ว ดูข้อที่ สี่ ลูก swim swim มาจากเป็น verb สอง แปลว่าว่ายน้ำ ก็มาจากคำ swam เนี่ย มาจากว่า swim เนาะ โทษทีเมื่อกี้ครูพูดผิด swam นะลูก verb สองอ่านว่า swam แต่ verb ที่ หนึ่งอ่านว่า swim โอเค กลับมาข้อที่ สอง ของเรา จากโจทย์เลยเหมือนเดิม which word is present form present ก็คือในรูปของปัจจุบันหรือปจบอ่ะ โอเค เราดูข้อที่ หนึ่ง เลย เด็กๆดูข้อที่ หนึ่ง stayed เด็กๆเจอ ed เมื่อไหร่ เด็กๆเจอ ed เมื่อไหร่ มันจะเป็น verb ช่องที่ สอง หรือช่องที่ สาม ก็ได้เด็กๆสันนิษฐานไว้ก่อน ดังนั้น present form ได้ไหม ไม่ได้ ตัดทิ้งไป stay แปลว่าพักอาศัย ข้อที่สอง made made ข้อที่สอง made แปลว่าอะไร แปลว่าสร้าง ซึ่ง made เนี่ยมันมาจาก verb ช่องที่หนึ่งก็คือ make นั่นเอง ข้อที่สามลูก cried cried ก็คือร้องไห้ ร้องไห้เนี่ยเขาเจอเราเจออีกแล้ว แสดงว่ามันเป็น verb สอง หรือ verb สาม มันมาจาก c r y cry เด็กๆพร้อมกัน c r y cried แปลว่าร้องไห้ เป็น verb ช่องที่หนึ่งนั่นเอง ดังนั้นข้อสอง ข้อสาม ก็ไม่ถูกต้อง ยังเป็นในรูปของ past ทั้งคู่เลย ทั้งสามข้อเลย ดูข้อที่สี่ลูก jump jump นี่แหละ ข้อนี้แหละเป็นพระเอกของเรา ข้อที่สี่ jump แปลว่ากระโดด กระโดดตรงนี้จะเป็นในลักษณะของ verb ช่องที่หนึ่ง หรือเรียกว่า present form ข้อที่สามโจทย์เหมือนเดิมเลย which word is present form คำศัพท์คำไหนที่เป็นในรูปของปัจจุบันปจบดูข้อที่หนึ่งลูกบอกไปแล้วว่าเจอ ed เมื่อไหร่ ตั้งเด่นเป็นสง่า มักจะเป็น verb สอง หรือ verb สาม ตัดทิ้งเลย cook look ดูข้อแรกก่อน look แปลว่ามองเนาะ ข้อสอง look ดินดินรวยเห็นไหมอ่ะข้อสอง cook cook แปลว่าทำอาหาร อ่า cook ตรงนี้ไม่มี ed ไม่มีอะไร มาเป็นแบบ origi เลย original ดังนั้นข้อสองเลย เป็น present form อ่ะ present form คือรูปปัจจุบัน ข้อสาม said said มันมาจากคำว่า say ที่เป็น verb ช่องที่หนึ่ง อันนี้ said เป็น verb สอง แปลว่าพูด ภาษาภาษาใต้เรียกว่าอะไร แหลง ภาษาอีสานเว้า เนาะ ภาษาเหนืออู้ โอเค ข้อสี่ went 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 ก็คือมันมาจากคำว่า go ซึ่งเป็น verb ช่องที่หนึ่ง ส่วน went เป็น verb ช่องที่สอง แปลว่าไป ก็ยังไม่ถูกต้อง อ่า ดังนั้นตอบข้อสองเลย ข้อที่สี่ เหมือนเดิมโจทย์ถามหารูปของปจบหรือปัจจุบัน ดูข้อที่หนึ่งลูก came came แปลว่ามา ซึ่งเป็น verb ช่องที่สอง มาจากคำว่า come ก็ไม่ถูกต้อง feed feed แปลว่าให้อาหาร สัตว์เนอะเฮ้ย เป็น verb ช่องที่หนึ่งแล้ว นี่แหละ ตอบข้อนี้เลย ส่วนข้อสาม kept kept แปลว่าแบบเก็บรักษา มันมาจาก มันเป็น verb ช่องสอง มันมาจากคำว่า keep นั่นเอง ก็ยังไม่ใช่ held held เป็น verb สอง แปลว่าแบบ ถือ อย่างเงี้ยลูก อ่ะ มันมาจากคำว่า hold นั่นเอง ดังนั้น feed จึงเป็น verb ที่เป็น present form ที่สุดแล้ว โอเค มาดูเหมือนเดิม ข้อที่ ห้า รูปปัจจุบันเหมือนเดิม ข้อที่ หนึ่ง เลยดูเด็กๆดูข้อ หนึ่ง ก่อน break เฮ้ย break เป็น verb หนึ่งอยู่แล้ว แปลว่าแตกหรือหักนะ ดูข้อ สอง spoke spoke ไม่ได้ มันมาจากคำว่า speak เป็น verb หนึ่งเนาะ อันนี้เป็น verb สอง แปลว่าพูด สาม had มันมาจากคำว่า have เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง had เป็น verb ช่องที่ สอง หรือ สาม แปลว่ามีก็ได้ หรือกินก็ได้ stole มันมาจากคำว่า steal steal แปลว่าเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะ stole เนี่ยเป็น verb ช่องสอง แปลว่าขโมย ดังนั้นตอบข้อที่ หนึ่ง จึงเป็น verb ที่เป็น present form รูปปัจจุบันแค่นั้นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ กับคลิปที่ได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าทำข้อสอบไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะการลำบากในวันนี้จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งในวันหน้า ดังคำคมที่ว่า ความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ความสบายอันยาวนานจะหล่อลานความเป็นคน ด้วยความหวังดีจากครูโมจิ จึงขอให้น้องๆเนี่ยอดทนและต่อสู้ในวันนี้เพื่อที่จะสบายในวันหน้า และฝากอีกนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ และกดติดตาม Channel บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ